Love you guys. พี่แพมมู I miss all member Cosmos together. Me too. เพราะจริง อุ้ยพี่อะตอมแอบมาฟังเหรอ เธออยากฟังแบบครบๆไหมล่ะ เธออยากฟังแบบใส่หูฟังดูไหม เดี๋ยวฉันจะส่งมาให้ดู เดี๋ยวจะส่งให้ฟัง โอเค เดี๋ยวจะรอฟังนะคะ พี่ มีพี่คนเดียวสัญญาใช่ไหมคะ สัญญาแล้วนะ สวัสดีค่ะต้าแพง สวัสดีครับ ค่อนข้าง <laughs> เลือกเยอะ พี่ก็รอฟัง เออ วันนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้หนูยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะ เดี๋ยวใกล้และใกล้จะได้เลิกถ่ายแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ให้น้องแต่งงาน อ้าว สินสอดเท่าไหร่มาม่าพูดมาเลย ใครจะให้แต่งงง เอา ก็หนูจะให้แต่ง พี่ตอม นี่เดี๋ยวหนูส่งไปให้พี่ตอมฟัง แบบ ฟังแบบใส่หูฟังแบบเปิดเสียง แล้วก็ฟังในหูฟังมันจะแบบมันจะฟินมากพี่ตอม ผู้ปกครองเต้าแพมมาจะบิง ผู้ปกครองหลายคนมากงง คือทุกคนในวงเป็นแบบเป็นหมาหมาหมด <laughs> แพมลูกทุกสถาบันแต่งค่ะ เออ จบ พี่ตอมเป็นคนแรกที่ได้ฟังปะคะ คนแรกที่ได้ฟัง ไม่ใช่พี่ตอมค่ะ ตอนแรกหนูส่งให้พี่ซีน ใช่แล้ว มานานยังมาได้พักใหญ่ ๆ แล้วค่ะ พี่อิงอิง พี่อิงอิงพลาดอะเมื่อกี้หนูเปิดเพลงที่หนูไปอัด cover มา อดเลย อดเลยพี่อิงอิง <laughs> ทะเลาะกันเรื่องแต่งงานงง จะบิง Hope to see Pammu more. โอเค โอเค หนูส่งให้พี่ซีนฟังค่ะ เพราะว่าพี่ซีนเป็นหนึ่งในคนที่หนูค่อนข้างสนิทด้วยมากๆแบบว่ามีอะไรมีแบบปัญหาอะไรก็จะมาปรึกษากันอะไรอย่างนี้ พี่ซีนปรึกษาหนูหนูปรึกษาพี่ซีนอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ แล้วแบบว่า ตอนได้มาก็เลยส่งให้พี่ซีนแบบว่าเออพี่ซีนช่วยฟังให้หน่อยได้ไหมคะพี่ซีนมีความเห็นว่ายังไง ก็เขามาหาแม่ โอเคโอเคได้เลย ไม่รู้ว่ามีคนอัดทันหรือเปล่าเผื่อแบบ อาจจะมีคนอัดทันแล้วก็ไปแบ่งปันกันดู ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แบบเมื่อกี้ spoil ไปแล้วทั้งเพลงเลย เผื่อได้ฟังไปแล้ว แต่มันปิ้มปิ่ม พี่ตอมต้องอย่าลืมไปฟังนะ มีคนใจดีไหมนะ อยากฟัง